ท่านประธานผมขอเสริมนิดหนึ่งครับ
ครับ เรื่องอะไรอีกฮะ
ประชาชนครับ
ครับผม
ที่ผมรักมันเรื่องจริงเหรอครับ
ทำไมฮะ
ที่คนเนี่ยใกล้จะตาย เป็น heat stroke นอนหายใจเข้าหายใจออกฝืดฝัดฝืดฝัดจะตายนอนค้างคืนอยู่ที่โรงพยาบาล มันจะมีคนเยี่ยงนี้แหละฮะผมถาม
ทำไมฮะ
อ่ะจะเรียกหมอนวดถือกระเช้า
จะมีอารมณ์ได้ยังไง
มา มาหาถึงที่ห้องเหรอครับถามคำหนึ่งมีเหรอครับ
คุณถามว่ามีมีหรือเปล่ามีเหรอครับ
หลักฐานนะขอหลักฐานครับ อ่า วิ
ท่านประธานครับพอดีผมมีงานที่ศาลครับผม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อน
ไม่ไม่ผมมีงานที่ศาลต่อฮะ
ศาลไหนอะ
ศาลไคฟงครับผม
เฮ้ยปาวุ้นจิ้นไม่อยู่เขาลางาน
นั่งก่อนนั่งก่อน
ผมอยากดูดูหลักฐานไปแล้ว
อันนี้ถามอันนี้อันนี้ถามเพื่อนก่อนนะ
ครับ
มึงเห็นภาพนี้หรือยัง อันนี้ถาม
เห็นยัง
มึงเห็นหรือยังกูถามมึงก่อน
ลุ้นอยู่
ใช่ อ่าขอขอดูหลักฐานอ่าประธานจะพิจารณาเองว่าควรเปิดให้ไม่เปิดเดี๋ยวขอดูหน่อย ขอประธานดูหน่อย
ผมต้องถามไงเพื่อนมึงเห็นหรือยัง
ผมต้องให้ ผมต้องให้ความเป็นธรรมกับเขา
ครับ
ขอดูหน่อยครับ